วันนี้ กินข้าวบ้านป้านะครับ อันนี้แกงอะไรเนาะป้า หน่อไม้ใส่ หมูเนาะหมูสามชั้น
โอ้มาทางหนองบัวทางก็มืดเลยเด้
อืมหอมหอมมาก
มันมืดไปทางหนองบัวก็นะ ไปแล้วมันไปแล้ว
พอดีไปตลาดนะครับ ไม่ได้มาดูตอนขั้นตอนการทำ
ลพบุรีเธอบ้านมีสิ คุณนะ
หอมหอม
ค่ะคุณนะ
อันนี้อะไรนะ อ๋ออันนี้ ขาหมู แล้วก็มี ยำทะเลใช่ไหมเนี่ยยำหมูยอกุ้งสด อันนี้ทอดอะไรนะ น้าเป้า
เอ้าเฮ้ยโทรศัพท์นะป้ายังไงวะ
ทอดปอเปี๊ยะอ่าทอดปอเปี๊ยะ อันนี้ หมู
อืม
หัวหมู
หัวหมู
หัวหมูหัวหมู นะครับ วันนี้ ฝากท้องที่บ้านป้านะครับ
หมู
ขาหมูนะครับ
ขาหมูอร่อยแซ่บ
อืม ครับ ขาหมู อันนี้เป็น
ๆหัวหมูจิ้ม
อ่ายังเป็นแบบนึ่งเนาะครับคุณผู้ชม
นึ่งนึ่งนึ่ง ขอว่าปัดแมงมันนะ
แมงวันแมงวัน อ่า
ปัดแมงมันหน่อย
อ่าลวกหมึกนะครับกะเพราหอยแมงภู่นะครับ ไปมากินข้าวกัน แมงวันเยอะ เดี๋ยวมันก็กลับแล้วเพราะว่ามันจะมืดแล้ว
อืมเมื่อกี้ทำไม
เมื่อกี้แม่ มันจะถ่ายเนี่ย
อืม นะครับ
อะไรวะมันก็ใส่น้ำร้อนนะน้ำร้อนมันลวกของเรานะ
ทำไม
ปลาร้าเนี่ยมันโดนน้ำร้อนลวกเลย
อ่านอนไหมลูก
จะนอนไหมคะ
หอยของพงซื้อหอย
ครับ
ถ้าอยู่ห้อง ห้องแอร์มันมา นอน ซื้อน้ำจิ้มหัวหมู
หนูหิวข้าว
เดี๋ยวก่อ
รอสักครู่ค่ะ
น ถ้าตื่นอย่างนั้นนานนอนแน่เลย